คิดฮอดคน ดี มันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าป่าฝ่าดงบืนไปตามใจประสงค์จักตกต่ำตกสูง ใจประสงค์ต่างได้ไหมมันต่อแขนหากว่าเป็นสายแน่นในพ่อดอกหักดังใจมุ่ง อย่าเด้อฟ้า อย่าแกล้งให้หวัง ได้บ่ เห็นว่าเป็น
ส่งงานนะครับ ชุดสองคูณสองนะครับ ซับเป็นสิบสองนิ้วนะครับ กลางแหลมเป็นแปดนิ้วนะครับ พร้อมมิกเซอร์ชุดนี้อยู่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ด้านหลังเป็นโมดูล M นะครับ เสียบแค่มิกแค่เสียบแค่มิกเกอร์ใช้งานได้เลยนะครับ ทำ preset ให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปถึงใช้งานได้เลยเสียงดีเลยครับ